หมอนะหมอบอกเนี่ยเจ๊อ๊อดไปถอดไปเก็บจ้าผมยังไม่กล้าใส่เลยผมเป็นผู้ชายผมยังไม่กล้าใส่เลย
ไม่เขา
ตอนนี้ทองมันแพง หมอบอกถอดจ้า
อ่ะ
กลับไปบ้านถอดเลย
ประกาศ ประกาศประกาศของปลอมนะครับของปลอมนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ของปลอมอันนี้เป็นเงิน
อืมเอาเงินจริง ไปแลกของปลอม
เงินเราต้องไปแลกของปลอมไงไปซื้อเขาเงี้ยออสจะไม่ชอบเลย จะซื้ออะไรแบบของปลอมนี้จะคิด
อ๋อเงินเราเงินจริง
ใช่แล้วไปซื้อของปลอมเงี้ยมันไม่เออ
เงินเงิน เงินบาทเนี่ยนะเออแล้วไปซื้อของปลอมมา
ใช่ ใช่เพื่ออะไรอ่ะ เราจะไม่ชอบนะ
ก็สรุปว่าไม่จะจะไปบอกเพราะไม่ใช่ของปลอมนะเว้ย
ไม่ใช
กูถอ่ดแล้ว
พูดถึงอ่ะ ไลน์มาเจ๊ติดลบอ่ะ บอกติดลบอ่ะคิดดูว่าองศาติดลบอ่ะ
กำลังพูดถึงเจ๊หน่อย ไปไหนไปไหนไปจีน
ไปจีนไปจีน
ไปไม่ลามาไม่ไหวนะน่ะ
<laughs> ก็วันนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะไปไง
อ๋อไปประเทศจีน
ที่เขามาวันนั้นอ่ะมาวันเสาร์แล้วก็พอนั่นก็ไปเลย
วันนั้นพอพอมาเขายังไม่ทันคุยเรื่องนี้ไงผมกลับก่อน
เออใช่
คุยแต่เรื่องจะต้อนรับ เอฟ ซี ที่มาจากอเมริกาอ่ะเดี๋ยวก่อนนี่นี่เจ๊ผัดอะไรเนี่ย
ผัดฉ่ายอดมะพร้าวปะกาย
เสื้อผ้ามาขายหอมฟุ้งไปถึงหน้าตลาดเลยเดินมาเนี่ย
เนี่ยจริงคนก็บอกว่าหอมหิวข้าว
เออ ใช่ เรียกน้ำย่อยมากเลยมันหอมหน่อไม้อะเนาะ
เนี่ยยอดมะพร้าวหอม
เออเอายอดมะพร้าว
หอมมาก
ดูเป็นหน่อไม้เลยเพราะว่ามันเหลือง
มะพร้าวน้ำหอมไงยอดยอดน้ำหอมไงมันก็จะหอมอุ้ย
เออมันเป็นมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็เจอพริกแกง ของอารยาใช่ไหม
ใช่ ใช่ผสมเองแหละเอาละ
นี่ นี่เจ๊อ๊อดผสมพริกแกงใต้ไปด้วย
ผสมเองใช่
อ่า ก็สรุปว่าไปจีน
ไปที่
หนาว
หนาว
แต่ประเทศไทยนี่นี่ผมขับรถมาวันนี้ก็ก็เย็นนะเนี่ย
บอก ไปยังไง เขากลับวันที่สิบสองบอกวันที่สิบสามต้องลงมาช่วยขายไก่
วันนี้วันนี้เท่าไหร่สิบ
สิบแล้ว
วันนี้วันที่สิบ
กลับสิบสอง
ไปทำอะไรเนี่ย
เที่ยวนะเพื่อนชวนกันไป
อ๋อชวนกันไปเข้าแก๊งกันไปตามภาษาคนมีตังแต่ว่าง
เออ คนไม่มีงานทำว่างั้นเถอะ
เออไม่งานทำแล้วก็ว่างจัด
<laughs> คนว่างงาน
อืม
มันไม่ได้ทำอะไรมันก็สะดวกสบายนะคน
นี่ ใช่
แต่อย่างอ๋อถ้านั่นนะ เรามีกำลังเราก็ทำไปก่อน
โอ้
เราไม่ต้องทำอ่ะมันยังว่าง่ายๆตัว
<laughs> ทำไปจนหมดกำลังอะไร
ใช่นี่ไงอาจารย์
<laughs> นี่ สายยอดมะพร้าวประกาย ไม่ไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นนะแต่ว่าก็
ก็ใช่มีมีมี
เคยเคยใช่เคยขาย บ่อยๆเอ้า
เนี่ยเนี่ย เอฟ ซี ที่นั่นสั่งมา
อืม Fc ที่ไหนสั่งมา
ที่จะเจออาจารย์วันเนี้ย
อ่า
เขาบอกถ้ามีปากกาย เก็บไว้โอ้โหแล้วเขานานๆมาทิ้งเราก็ทำ
ก็คือที่มาวันนี้ เพราะว่า เอฟ ซี
จาก
อเมริกา
อเมริกามาบอกอยากเจออาจารย์
อยากเจอแล้วก็บอกว่าถึงประเทศไทย
วันเนี้ย
ตีสี่
วันเนี้ยเขาบอกประมาณไม่เกินตีห้าเขาจะมาถึงนี่
มาถึงวันนี้ แต่ว่าไม่เกินตีห้าจะมาถึงนี่
เขาก็เลยนัดอาจารย์ไว้มาช้ากันนี้ก็ได้
อืม เอ่อแต่ว่าเมเมนูเมนูนี้ นี่กำลังจะทำอะไรนะ
ใช้เท้า
หัวไชเท้า ต้มแกงจืดหัวไชเท้า
ใช่
แล้ววันนี้ของชอบเท่านั้นเลยเนี่ย อันนี้เคี่ยวกระดูกหมูไว้
ใช่
แล้วกำลังที่กำลังทำนี่คือปลาหมึก
ก็ใส่ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งโอ้ใส่หมดเลย
ปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้ง เรียกว่าต้มแบบส
กินยังไงทำยังไงขายอย่างนั้นเลย
สไตล์ แกงจืดโบราณ แกงจืดโบราณแค่ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกเนี่ยนะ
ใช่ใช่
แต่ถ้า
น้ำแกงมันจะหวาน
แต่ถ้าแกงจืดสมัยนี้เขาก็ใส่หมูใส่ซอส <laughs> ใส่หมูใส่ซอสไปนี่ปลาหมึกลงไม่ฉีกเหรอ
ไม่ต้องอ่ะเป็นตัวเลย
ทำยังไงไว้ก่อนเนี่ยปลาหมึกเนี่ยมันคือปลาหมึกแห้งนะ
แช่น้ำ ใช่
ปลาหมึกแห้งแห้งๆที่ก่อนที่เขาจะไปย่างอะนะ
มาถึงก็แช่น้ำใช่
ที่เห็นอยู่บนรถของ
ใช่
ปลาหมึกย่างอะนะ
ใช่
แล้วแช่น้ำไว้นานไหมนี่
ก็ต้องเอามา <laughs> ต้องเอามาเลย
ชั่วโมงหนึ่ง
น่าน่าจะได้ชั่วโมงกว่า
มานี่มากี่โมงตีหนึ่ง
มาถึงตีหนึ่งวันนี้ถึงถึงเนี้ยตีหนึ่ง
มาถึงตีหนึ่ง ผมมานี่ตีสาม
เพราะอะไรมะเอารังไก่อะมาลงแต่ยังไม่มีไก่นะเพราะไก่เอามาวันที่สิบสาม
อ่า คือเจ๊อ๊อดเรากำลังจะพูดถึง
เอาลังมาลงก่อน
ตอนนี้มันใกล้ตรุษจีน
ใช่
ใกล้ตรุษจีนแล้วเจ๊อ๊อดขายไก่อะประชาสัมพันธ์ขายไก่จะ
ขายไก่บ้านนะไก่บ้านไก่ไก่ไก่สาวไก่ตอนมี
ใครจะสั่งมา ไก่บ้าน เอามาไหว้
ใช่ไก่สดสดเลยไม่ได้ห้องเย็นของ
เออ
ของที่บ้านคือไก่นครปฐมอ่ะคนก็ต้องเข้าใจว่ารู้ว่าไก่นครปฐมมันอร่อยแล้ว
อืม คือของดีอ่ะไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าไก่แล้วก็เอามาไหว้
ใช่ใช่ ใช่ของเราไม่ใช่ห้องเย็น
อืม ไก่ที่มานี่ใหม่ๆทุกตัวไม่ใช่ว่าทิ้งแช่แข็งทิ้งไว้
ไม่ไม่ไม่รับรอง ไม่มีไม่มี
เออ และนอกจากนั้นตรุษจีนเรายังมีนอกจากไก่ยังมี
หน่อไม้จีนน่ะน่าอาจารย์ไปดูดิสวยไหม
หน่อไม้จีน อันนี้หน่อไม้จีนต้มหรือยัง
ต้มแล้วแต่ก็ต้องไปต้มใส่หมูใส่ไก่ใส่อะไรแล้วแต่วัตถุดิบ
เออ หน่อไม้จีน
แต่ถ้าจะเอาต้มก็วันที่สิบ สิบสี่สิบห้ามาที่ร้านต้มเสร็จสมบูรณ์ไปไหว้ได้เลย
อ่า หมายถึงหน่อไม้นะแต่ไก่ไม่ต้ม
ใช่ ไก่ไม่ต้มไม่ไหวค่ะ
ไก่ไม่ต้ม อ่าแต่ถ้านั่นก็โทรมาเบอร์นี้เนาะ
จ้ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก สาม นี่ฮะ
แต่ถ้าไก่ไม่อร่อยอ่ะเอามาคืนเจ๊อ๊อดเลยนะ ไก่อร่อยมาก
เออ
หวาน เนื้อแน่น ไม่เหนียว
อันนั้นคือตรุษจีน
ใช่
สั่งได้ตั้งแต่บัดนี้
จ้ะ
แล้วก็จะขายไปจนถึงวัน
ที่สิบห้า
สิบห้าวันนี้วันที่สิบวันนี้เป็นวันอะไรล่ะวัน
วันที่สิบ
อังคารที่สิบ
ใช่ ก็รีบรีบรีบโทรมาสั่งไม่ใช่สั่งปุ๊บเอาปั๊บมันไม่ใช่เราก็จะได้รู้ไง
สิบห้าก็คือวันอาทิตย์ ใช่ อืม
ว่าเอาเท่าไหร่ยังไง
น้ำแกงนะน้ำแกงมาจากน้ำกรองนะฮะ
ใช่
ไม่ได้ใช้น้ำก๊อกนะ เครื่องกรองอยู่นู่นยี่ห้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละมาซูม่า
ตักมา ไม่ได้ละอ่านไม่ออกด้วย อ่านไม่ออกหรอกมาถามว่าเราก็ไม่รู้หรอก
<laughs> เผื่อใครเขาถามก็จะไปซื้อตามไง
โอ้ยต้องไปดูเยอะแยะมีตังก็เอาดีๆ
ใครจะซื้อก็ ก็ กด กดสั่งซื้อผ่านช่องโดโด้พาเที่ยวก็ได้นะทำลิงก์ไว้น้องโดโดจะได้ได้
อ๋อถ้าถ้าเขานั่น
ได้ค่าคอมมิชชั่น
ออกจากช่องก็ได้นะ
อ่าผมก็จะเอา อ่า
พวกนี้มาแปะลิงก์เหรอ
อันเนี้ย มาแปะลิงก์แขวนไว้
เนี่ยกุ้งแห้งเนื้อนะเนี่ย ไม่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 ใส่สีถ้าแบบเนี้ย
อืม คือที่ Lazada ไง Shopee ไง
อ๋อ
ผมก็จะไปดูว่า
ล้างน้ำสักหน่อย
เอ่อ พอลงน้ำไม่ต้องแช่แบบปลาหมึก
ไม่ต้องเพราะเดี๋ยวต้มมันก็นิ่ม
ผมก็จะไปดูว่ายี่ห้อเนี้ย
อืม
แล้วเราก็จะไปเอาลิงก์มาแปะไว้ เพื่อนๆดูมุมล่างด้าน ด้านด้านซ้ายอ่ะ กดไปแล้วมันก็จะมีมันก็จะวิ่งเข้าไป
อืม
ที่ Shopee หรือไม่ก็ Lazada เพื่อนๆก็กดสั่งซื้อ
เดี๋ยววันนี้มีของโปรดอาจารย์เมื่อวานไปบ้านมาแล้ว
มะม่วง
มะมะม่วงก็มีแคบหมูกรอบๆก็มี
เดี๋ยววันนี้ทำใช่ไหม
ใช่
โอ้โหสามเมนูนี่ อยากกินทั้งนั้นเลย อืมเดี๋ยวเพื่อนดูคลิปถัดไป ตกลงวันนี้วันนี้เอาเอา แคบหมูนะไม่ไม่ใช่กากหมู
ไม่ใช่กะแคบแคบมันจะกรอบกว่า
อ่าเพื่อนๆดู ดูในคลิปถัดไปนะฮะ เมนูอะไรนะผัดพริกขิง
แคบหมูใช่
แคบหมู อืม แต่ว่าคลิปนี้ แกงจืด ไชเท้า
ใช้เท้า
อ่าอยากกินเหมือนกันขาวจั๊ว
ขาวจั๊วะ <laughs>
คนหรือไชเท้า
สองอย่างเลยอาจารย์
สองอย่างเลย
พูดทีเดียวได้สองอย่างเลย
แกงพูดไปนะดูดิว่าจะดึงเข้าตัวเองไหม
<laughs>
นี่นี่ เอฟ ซี ก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะ
ว่าไง
ก็บางคนก็มีเข้าแสดงว่าเพิ่งเข้ามาดูใหม่ไงก็บอกว่า จะดูทำกับข้าวเนี่ยอะไรเนี่ยพูดอะไรกันนักหนา
<laughs>
พูดอะไรกันนักหนาเนี่ยตกลง
อย่าไปซีเรียสกับมันเลยทำข้าวกัน
ตอนนี้แต่ว่าเอฟ ซี เราอ่ะช่องเราดูมานานจะรู้ว่าถ้าดูเจ๊อ๊อดอ่ะ
แล้ว
คือแรกๆก็ดูทำกับข้าวหรอกเพราะว่าเพิ่งมาใช่ไหม
จะไป
พอนานๆเข้ากับข้าวก็ทำวนอยู่อย่างเงี้ย
ใช่มันก็มีเมนูเดิมๆอ่ะมันจะไปบอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนก็โอ้
เพราะวันๆ เออ เออ ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยพอเมนูเดิมๆผมก็เริ่มเริ่มไม่บรรยายเรื่องกับข้าวแล้วไงเริ่มกลายเป็นเราคุยกันแล้ว <laughs> เออเออแล้วมีคนเขาเห็น เจ๊อ๊อดใส่สร้อยใส่ทองใส่แหวนทองเขาบอกว่าน่ากลัว
หมอเตือนเลย หมอเตือนเลยออสเลยถอดเลย
ผมบอกว่า ผม ผมบอกว่าไม่ไม่กลัวหรอกของปลอมนั่นแหละ
<laughs> ออสเลยถอดเลย
<laughs> ผมบอก
ไปหาหมอนะหมอบอกเนี่ยเจ๊อ๊อดไปถอดไปเก็บจ้าผมยังไม่กล้าใส่เลยผมเป็นผู้ชายผมยังไม่กล้าใส่เลย
ผมบอก ไม่เขา
ตอนนี้ทองมันแพง
เขาได้ได้ยินว่าตีสองตีสามไง
ใช่ออกมาไงแต่มันมันชินอะ
แล้วเขาก็นึกว่าตลาดเราเนี่ย อาจจะเงียบๆมายืนกันตีสองตีสามกันงงเลย
ก็ไม่ได้ ใช่ เราเฉยๆเราก็ไม่ได้
แต่ แต่มันเราอยู่ของเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคุ้นเคยคุ้นเคย
หวาดกลัวอะไรนะ แต่อะไรนี่ ไปซื้อสแตนเลสเนี่ยสองบาทนี่โอ้โหนานแล้วนะยังสองพันแปดสมัยก่อนนะ
เออ เลยเปลี่ยนเป็นสเตนเลสแล้วไม่ใส่ทองฮะ
ไม่ใช่ เงินเงินเงิน
อ่ะเงินเงินเงิน
แต่ไม่แต่อยากจะไปซื้อทองขาวแล้วไม่เอาแล้วแบบนี้ไม่สวย
อืม
เจ๊อ๊อดชอบสวย
อย่าไปพูดมาก <laughs> เดี๋ยว สรุปว่าถอดแล้ว ถึงแม้จะเป็นของปลอมก็ตาม <laughs> กลัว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 ไม่คุ้มใช่ไหมของปลอมมันแทน
ถอดแล้วถอดแล้ว ใช่
แล้วมันกลับย้อนกลับมาอีกนะ
ใช่ หมอบอกถอดจ้ากลับไปบ้านถอดเลย
<laughs> ประกาศ ประกาศประกาศของปลอมนะครับของปลอมนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ของปลอมอันนี้เป็นเงิน
ไอ้ที่ผ่านมาแล้วไง
อ๋อ
ไอ้ที่ผ่านมาแล้วไงของปลอม
ปลอมไม่ปลอมเก็บแล้วอะ
ใช่ อ่ะ
ไม่กล้าแล้ว
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเดินเดินชมหน้าร้านก่อนระวังหันไปนะ
ออสเป็นคนนิสัยอย่างเงี้ยไม่ชอบเอาเงินจริงไปแลกของปลอมออสจะไม่ชอบ
อืมเอาเงินจริง ไปแลกของปลอม
เงินเราต้องไปแลกของปลอมไงไปซื้อเขาเงี้ยออสจะไม่ชอบเลย จะซื้ออะไรแบบของปลอมนี้จะคิด
อ๋อเงินเราเงินจริง
ใช่แล้วไปซื้อของปลอมอย่างเงี้ยมันไม่เออ
เงินเงิน เงินบาทเนี่ยนะเออแล้วไปซื้อของปลอมมา
ใช่ ใช่เพื่ออะไรอ่ะ ออสจะไม่ชอบนะ
ก็สรุปว่าไม่จะจะไปบอกเขาไม่ใช่ของปลอมนะเว้ย
ไม่ใช
กูถอ่ดแล้ว
พูดถึงอ่ะ นะ
อุตส่าห์บอกว่าของปลอมไม่ต้องมากัน
ไม่เอาไม่เอาไม่มีก็ไม่ใส่
ตอนนี้ มาอ่าตอนนี้ นี่กำลังมาขาย นี่
อันนี้เรา
ไปเมื่อกี้โฆษณาในคลิปที่แล้ว โฆษณาในคลิปนี้ก่อน
น่ากินเนาะ
พริกเผา
แต่อร่อย
ยังไงไป
เชลแล้วเชลเชล
คือ คือเจ๊อ๊อดอาจจะเอาของเอาสินค้ามาเนี่ยคือถ้าไม่ดีเจ๊อ๊อดก็ไม่เอามา
ต้องกินก่อน
กินก่อน
ใช่
นี่เจ๊อ๊อดชิมแล้วกินแล้ว
กินแล้ว
แล้วนี่เอามาใส่เมนูอะไรไหมไม่เอามาขายเฉยๆอ่านี่คือน้ำพริก
ขายเฉยๆไม่ได้ใส่เลย
น้ำพริกเผา
ใช่
จากไหนนครปฐม
นครปฐมแถวบ้านเนี่ยใกล้บ้านเลยอ่ะพูดง่าย
เออคือชาวบ้านทำอยู่
ใช่
ทำอยู่ข้างบ้านไม่ได้มียี่ห้อยี่ห้ออะไรหรอก
ใช่ใช่ไม่มีหรอก
เขาว่าทำขายเป็นวิสาหกิจชุมชนของเขา
แต่อร่อยอร่อยรับประกัน
กระปุกเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาทเอง
ยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวเอาไปด้วย
เออใครจะมานั่งตำทำไมอ่ะ
ยี่สิบห้าบาท
น่ากินด้วยดูดินะ
ใช่เนี่ยก็นี่ไงน่ากินเนี่ยให้เพื่อนๆดู
อร่อยอร่อยอาจารย์เดี๋ยวเออให้อร่อย
รับประกันโดยเจ๊อ๊อด ยี่สิบห้าบาท แคบหมูไม่ได้ขาย จะเอามาทำเมนูถัดไป หน้าร้านมะม่วงมาแล้วมะม่วงอะไรมาเจ๊อ๊อด
มันคุณสีกับเขียวเสวยแต่มันปีนี้ยังมันเริ่มออกมันยังไม่ค่อยเยอะอ่ะ
มะม่วงอะไร มันขุนสีกับเขียวเสวย
อันเนี้ยเขียวเหวยอันนี้มันคุณสี
เขียว มันขุนสี
อาจารย์ก็แยกไม่เป็นหรอกแต่แยกเป็น
ก็พอรู้นะนี่นี่ไงแยกนี่ไงนี่
<laughs> ก็เลี้ยงคน
นี่มันขุนเขียวเสวย
เลี้ยงคนละแถบแม่
มันขุนสี ขายยังไง
ไอเนี้ยโลหกสิบห้า
อืม
ไอนี่เจ็ดสิบห้า
เขียวเสวยแพงกว่า
ใช่ผู้หญิงลูกแม่อุ้ย
นี่ถ้าเดี๋ยววันนี้ผมเอาไปนี่อย่างละครึ่งโลขายไหม
ไม่ขาย <laughs> ครึ่งโลขี้เกียจช่าง
เอา เอ่อหมายถึงว่าถ้า เอฟ ซี จะมาซื้อ ให้ซื้อทีละโล
ล้อเล่นลูกเดียวก็ขาย
ลูกเดียวก็ขายแต่หมายถึงจะไม่เอาตังค์ผม
ใครจะซื้ออะลูกเดียวไม่ค่อยมีใครซื้อหรอกน้อย
ที่ผมพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าผมกลัวไปเอาไปกินไม่ทันไง
ใช่
ครูตั๊กอะจองมาแล้วเขาเตรียมจะทำกะปิหวานแล้ว อ่าและหน้าร้านก็เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ กายาศาสตร์ กายาศาสตร์น้ำอ้อยนะ
รอเบสแกงเขียวหวานครึ่งโล
นี่
แล้วก็พริกแกงแดงหยาบครึ่งโล
แล้วนี่
ใช่จะ
อ่า เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ใช่เออผัดพริกขิง แบบผัดพริกขิงแคบหมูนี่ใส่ใส่ตัวไหนใส่
คั่วเกลือนะ ไม่กระเทาะเปลือกด้วยแบบไม่ไม่มีน้ำมันไม่มีนงมีเนยอะไรให้
เออมันจะสวยกว่า
กลัวเกรงกลัวเรื่องสุขภาพ กะปิคลองโคน
ใช่
กะปิคลองโคนหนึ่งร้อยบาทเออจะไปทำกะปิหวานเนี่ย
เออผสมน้ำมันหน่อยเออใช่ ครึ่งโล
ปลาสลิด สองร้อยหกสิบมั้งวันนี้เดี๋ยวถามเจ๊อ๊อด
ถั่วยังไม่เอามาเลยเหรอ
นี่
เดี๋ยวมา รอเวลายังไม่ยังไม่ตื่นคนส่งยังไม่มา
เอฟซีถั่ว ทานซื้อถั่วทุกวัน เจ๊อ๊อดนี่ยังราคาเดิมไหม
ไม่เดิมไม่จะไม่ขายแล้วสามร้อยอาจารย์
เท่าไหร่ นี่ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นมากเลยอ่ะอะไรจะขนาดนี้
โอ้เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะ คือพอแพงแพงจัดก็เจ๊เจ๊อ๊อดก็ไม่ไม่อยากขายแล้วใช่ไหม
แพงมากเลยแต่มันอร่อยก็จริงแต่โอ้โห
พอเห็นเอาเราเอามาขายแล้วขายดีขึ้นขึ้นเราใหญ่
ใช่ มันไม่ใช่ว่านั่นนะคนก็ยังแย่งกันเลยนะขนาดขึ้นราคาที่นู่นอะที่ไปเอาเนี่ย
ตอนนี้ถ้าคนจะซื้อนะบัดนี้ขายเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อย
แต่ออสยังโอ้โหสงสารคนกินหกหก
ประมาณกี่ตัวยี่สิบตัว
ก็แพ็คละหกตัวแต่มันใหญ่ใหญ่ใหญ่
หกหกตัว หกตัวโล
จัมโบ้ใช่
โลไหมโลเกินเลย
เกินบางที วันนั้นชั่งแล้วโลสองมันมันเป็นบางแพ็คอ่ะเขานับตัวมาไง
โลสอง อืม สามร้อยแล้วสามร้อยแล้ว
เออแพงมาก
แต่ที่ไม่ขึ้นคือสับปะรดเจ๊อ๊อดขายเหมือนเดิมยังเป็นสวนขึ้น
สับปะรดก็ซื้อขึ้นแต่เราไม่ได้ขายขึ้นหรอก
อันนี้หมายถึงเจ๊อ๊อดให้ไฟมันอ่อนๆเนาะ ไม่
ไฟมันจะหมดแล้วมั้ง
<laughs> แกจะหมดไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เทคนิคอะไรไฟอ่อนอะไรเหรอ
ไม่หรอกแต่ต้มจืดก็ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไฟแรงน้ำขุ่น
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ด็อกเตอร์สลุตนะฮะ ผลิตภัณฑ์ แล้วไปล้มมันไว้นะใครเขาจะเห็นเนี่ย ผลิตภัณฑ์ด็อกเตอร์สลุต
อันนี้ไว้สูงหน่อยของหมอไว้สูงหน่อย
อันนี้ก็เป็น
ไม่มีที่ว่าง
สกัด จะเรียกว่าอาหารเสริมเออ ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยา ผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพ สารสกัดของดีจากพืชผักผลไม้
บอกใครอยากผิวดี อยากกินแล้วผิวพรรณดีชะลอวัยเนี่ยกินนี่แหละ
อ่านี่ใช่ไหม โอ้ยหล่นเฮ้ย
คนชอบมาบอกว่าแหมตัวจริงสวยกันใน YouTube อยู่ในดูในทีวีเขาพูดอย่างเงี้ยกัน
เออ ผิวพรรณเจ๊อ๊อดใช่ไหม
ใช่ก็บอกนี่แหละผลิตภัณฑ์ได้ผลิตภัณฑ์ด้วย
แล้วก็อันนี้ ดีท็อก คือ
แล้วก็เป็นคน
ใครกลัวเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงอ่ะ ไม่ไม่เคยดูแลผิวพรรณตัวเองเราพูดกันจริงๆ
คือมันได้มีการระบายไงมีการดีท็อกใช่ไหมมันก็จะผิวพรรณดี
ใช่ ธรรมชาติเราก็สร้างมามันก็มีส่วนอยู่แล้ว
ไบโอบาลานซ์
ออสพูดตรงนะธรรมชาติสร้างมาออสก็มีส่วนอยู่แล้วผิวพรรณออสอะนะแต่อันนี้คือชะลอวัยได้
โอ้ ชะลอแล้วก็ทำให้
ใช่ โลละเจ็ดสิบห้าแต่แถบนี้หกสิบห้า
แล้วแล้วแล้วนี่ถุงถุงเล็กนี่คือยังไงเนี่ยถุงใหญ่ซื้อมาผัดเมนูถัดไปแล้วถุงนี้ยังไง
มัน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 
ถุงนี้ยังไง
อ๋อเราก็ หยิบไว้กินอาจารย์เอาไปกินนี่
ก็หมายก็ผมก็ผมก็บอกไงผมจะเอาน้ำพริกเผาไปแล้วผมจะกินกับอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ผมจะเอาถุงนี้แต่ไม่ได้ไม่ได้มีวางขายใช่ไหม
ไม่ได้ขาย
นี่จอง จอง
แล้วต้องมัดให้แน่นไม่งั้นเดี๋ยวมันนิ่ม มันก็ไม่นิ่มหรอกแต่มันจะเหม็นหืนอะไอ้พวกนี้นะเขาเรียก เหม็นลมอะ
อ่าพูดถึงน้องสาว ก็ถ้าใคร
พูดไม่อยาก ไม่อยากเห็นแล้วเศร้าใจพูดจริง
ดู ดูดูเจ๊อ๊อดมาตั้งแต่ต้นก็คือ
เอ้ย
ความเป็นมา จับพลัดจับผลูมาขายอาหารนี่เพราะว่าน้องสาว
ใช่ ใช่
ล้มป่วย
แล้วป้าหน้าร้านเขาบอกเนี่ย เออออสอะ ขึ้นสูงสุดแต่น้องก็ดิ่งลงแต่ออสอยากเป็นเหมือนเดิมให้เขาแข็งแรงออสไม่ต้องการหรอกไอ้ที่จะมาสูงแล้วก็มาอะไรเราดีแล้วน้องเราไม่ดีมันไม่ไม่ใช่อะนะ
อืม อืม ฮะ
อยากให้เขาแข็งแรงดูแลตัวเองได้ก็ยังเออนี่ไม่ได้เลย คนเป็นงี้น่าสงสารอะเนาะ
ใช่
ไปไหนก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้โอ้
เพราะนั้นเป็นการอัปเดตอาการน้องสาวเนาะที่ เอฟซี
ใช่ เมื่อวานก็เอา
รู้จักเจ๊อ๊อดว่ามี
เอาข้าวเอาอะไรไปให้แต่ข้าวให้ตลอดอะพอหมดก็โทรมาหลานโทรมาไงไม่
อืม
ลูกเขาโทรมาลูกก็ไม่ค่อยจะเต็มร้อยโอ้แต่ดูแลแม่ได้ก็โอเคนะ
แต่มีลูกดูแลอยู่
ใช่
แต่ลูกไม่ได้ทำงาน
ทำได้ไงอะ ทำก็ไม่ได้หรอกเขาสติสตังไม่ค่อยแบบ
เออ เป็นคนไม่ไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
จะว่าเป็นเด็กพิเศษก็ไม่ใช่แต่มันก็บอกไม่ถูก
ก็รู้เรื่องอยู่
รู้เรื่องไอ้ที่จะรู้ก็รู้ไอ้ที่ไม่รู้ก็ไม่รู้อะไรเงี้ย บอกบอกสั่งนะบอกอย่าให้แม่กินแข็งแข็งเหนียวเหนียวอะไรก็ไม่ก็ไม่ค่อยรู้หรอก แต่เขาสะอาดคือ อาบน้ำอาบท่าให้แม่
ลูกสาว
ผู้ชาย
อืม เก่งเนาะผู้ชายนี่ถ้าถ้าอยู่ดูแลแม่ได้เนี่ยนะ
ใช่ ดูได้โหถ้าดูไม่ได้อ๋อจะหนักเลย
อ่ะ น้องสาวตอนนี้ถามเสี่ยพลเป็นไงเสี่ยพล
ก็เดินได้แต่ขับรถไม่ได้นี่ก็หนักโอ้ยแต่ละคนดูแลแต่คนพิการ
ที่ที่จริงก็ผ่านานแล้วนะผ่าหลัง
พอนานแล้วแต่เส้นประสาทเกี่ยวกับเส้นประสาทหมอบอกว่าฟื้นฟูช้ามาก จะหายหรือเปล่าอ่ะอ๋อน่ะ
คือตอนนี้เปรียบเทียบอาการว่าเดินได้
เขาก็เครียดนะ เดินได้แต่ขับรถไม่ได้เขาก็เครียดนะก็คือก็หมายความว่าก็
เดินได้ขับรถไม่ได้เพราะอะไรนั่ง
ขับรถไม่ได้ก็ทำกินไม่ได้เลยอ่ะเนาะ
ก็หมายถึงว่าเขานั่งนั่งขับรถเหรอหรือว่าเป็นที่ขาหรือเป็นที่หลัง
เป็นที่
ที่
ขาฝา
ขาขวา ไม่มีกำลัง
นั่งขับรถไม่ได้
เออก็เลยมาไม่ได้
ใช่หรอ
ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ
คนเราไม่คนเราไม่เป็นกับตัวไม่รู้หรอกว่าเนาะเคยทำมาหากินได้แล้วเป็นน่ะเนาะ
อืม
มันก็
ก็อัปเดตเพื่อไม่งั้น เอฟ ซี ก็จะถามไงว่าเสียพลเป็นไง
ก็ถึงได้ไฟดับเลยไหมเห็นไหมไหมจาน ริบหรี่แล้ว
แล้วโดโดเขาก็ดูในคลิปนะเขาไม่เห็นเสียพลไง
เหรอ
เขาไม่เห็นหรือหรือหรือเวลาไปไหนด้วยกันอย่างเงี้ยเขาไม่เห็นไง เขาบอกว่า เสียพลเกษียณเกษียณแล้ว อันนี้อันนี้เราเสร็จปุ๊บก็อยู่ในกระทะนี้ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวก็ตักใส่อีก
อ๋อตักนึกนึกว่า ตักขายในกระทะ เปลี่ยนแก๊ส
จะจะไหนดี
เปลี่ยนแก๊สก่อนให้แกเปลี่ยนแก๊สก่อน
จะไหน
คือหมูสุกไปแล้ว
ใช่
รอเชเท้าเท่านั้นเอง เบาๆให้ความหวานของไชเท้าออกมาฮะ แล้วความหอมของปลาหมึกกุ้งแห้ง
เอาเอานี่นั่นไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า เปิดไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวสาย
เปิดไปเรื่อยๆอะไรมันดับไปแล้ว
ให้แก๊สมาส่ง ไม่ออสปิดแล้วไง
อ๋อปิด <laughs> อ๋อทีแรกปิดว่าจะ ว่าจะเปลี่ยนแก๊ส อืมสมัย เสื้อหนังไปแล้ว
มันมันหมดแล้วแหละ
หมดแล้วแก๊สหมดแล้ว
หมดหมด
เปลี่ยนเลย
แล้วทำไมมันไม่ติดอ่ะ
ฮะ
จานอาจารย์
เจ๊ยังไม่ได้เปิด
เปิดแล้ว
เมื่อกี้เปิดแต่ตอนนี้ไว้ไว้ยังไม่ติด แก๊สไม่ติดจะไว้เอาไว้
เป็นยังไง
เชเท้าไม่สุก
เป็นยังดี
เนี่ย สบายใจได้ <laughs> ติดนะฮะเดี๋ยวรอเชเท้าสุก
จานต้อย
จานต้อยทำอะไร สั่ง
แบบ เอาเนี่ยผลิตภัณฑ์น่ะจัดมาให้เป็นเซตเลยเดือนหนึ่ง
คือบอกให้เราทานนี้เลยบำรุงสุขภาพ
จะ ใช่ ใช่แล้วออสเป็นคนแบบว่าค้าขายมันก็ลืมมั่งอะไรมั่งนะ
อืม
จัดมาเลยใส่ถุงมาเลยเดือนหนึ่งบอก
ใช้น้ำจากเครื่องกรองนะฮะ
เว้ย
ไม่ได้จะเอาน้ำก๊อกมา ถ้า ต้มผัด แกง
น้ำต้มผักว่าหวาน
เอ่อก็จะใช้ น้ำจากเครื่องกรอง เริ่มปรุง
ใส่หน่อยนะจ๊ะ ขอผงหน่อย
เออผงปรุงรส
เกลือหน่อยเกลือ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 ต้องใส่เกลือ
เกลือเกลือ
เกลือเกลือ อันนี้ อันนี้คือปรุงน้อยอ่ะต้มจืดมันไม่ต้องใส่อะไร
อ้าวมันเอาความหวานความหอมความหวานก็น้ำซด
ใช่มันหวานแล้วเนี่ยใช่
ง่ายๆเนาะ เกลือเป็นหลักอ่ะพูดง่ายๆ ความหวานก็มาจาก ไชเท้าอยู่แล้ว
ใช่ใช่
หมูก็ให้ ความหอมความหวาน
อ๋อเราหมู ก็ลวกน้ำทิ้งนะ
หมูลวกน้ำทิ้งไปแล้วเพราะว่า
คน แต่บางคนก็บอกว่าโอ้ยลวกแล้วไม่หวานไม่ได้มันก็เนาะต้อง
ไม่งั้นน้ำมันไม่ใส
เออไม่มันก็โอ้พูดง่ายมันเราเนาะเขาก็มาร้อยมือพันมือแล้ว
ก็ต้องแลกกัน เดือดละเดือดละเดือดละ นี่ฮะ แกงเดือดก็เจ๊อ๊อดบอกต้องใส่นี่ใช่ไหม
ใช่ไอ้ไอ้ต้มไชเท้าถ้าไม่ใส่นี่ไม่ไม่ไม่หอมไม่อร่อยเลย
อืม
ใส่ผักชีก็ไม่เข้ากันก็แปลกนะคนเราเนะเข้าใจนะ
หั่น หั่นรากทิ้งปุ๊บหอมปั๊บเลยหอมขึ้นมาเลย
ใช่
มันเข้ากันไงมันเข้ากับไชเท้า
มันเข้ากัน ไอ้พวกนี้ล้างผักต้องใช้น้ำเยอะ
อืม
ๆล้างในกระมังก็ไม่เกลี้ยงล้างในกระทะดีกว่า
แต่ผักแต่ผักแต่เพิ่มเขาสวยนะ
สวยสวย เขาก็ล้างมาแล้วแหละแต่มันยังไม่หรอกล้างส่วนมากอะล้างน้อยๆมัน
นี่
ต่างกันไงจานเนี้ยดูดิ
อืม แต่รากไม่ใช้
ไม่ใช่
เป็นผมผมเวลาเวลาทำข้าวต้มอ่ะผมจะเอารากมามาล้างดินแล้วก็
เนี่ยดูดิเนี่ยขนาดล้างเขาแล้วนะน้ำดูดิ
อืม
ปลูกในดินเนี่ยนะเราเข้าใจ
เออ ของคนเรา
มันอยู่ตามเนี้ยร่องๆอย่างเงี้ยต้องล้างใช้น้ำเยอะๆหน่อย
คนเราก็เกิดจากดินนะ เกิดจากดินเกิดจากน้ำดินน้ำลมไฟ
อืม
ดินน้ำลมไฟ ยังไงเราก็ต้องอยู่กับดินน้ำลมไฟ จะกินเข้าไปมั่งอะไรไปมั่งก็
โตเร็วดิ
เออ
อาจารย์โตเร็วกินดินตอนเด็กๆอะกินดินกันนะเด็กๆอะไม่รู้ว่าอะไรใส่ปากหมดแล้ว
ไม่
นะเด็กอะ
ไม่มีดินมันก็ไม่มีผักไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาหรอก
ว่าเด็กๆใครจะไปรู้อะไรจับใส่ปากหมดเด็ก
อืม อ้าวแล้วคนคนโบราณเห็นอะไรเขาแพ้ท้องเขากินดินอะไร
กินดิน กินดินขุยปู
เออได้ยินคำเนี้ย
เขาว่ามันมันไม่รู้โอ้ยกินเข้าไปได้ไงเนาะ
กินดินน่ะเขาดินอะไร
ขุยปู
มันเป็นยังไงอะ
แต่มันละเอียดมากเลยนะออสเคยตอนเด็กๆใช่ไอ้ตรงปากปูอะไรเงี้ยปากรูมันน่ะมันจะเป็นดินที่ละเอียดแบบ
ดินขุยปู อ่า มากิน
กินโอ้ย
คือมันคายออกมาจากปูเปล่ามันเลยมันนะ
ตลกวะ ไม่รู้ไม่รู้มันทำรังมันนะ
เพราะปูมันจะกินใช่ไหมแล้วมันจะคายออกมา
มันมีรูอ่ะดินเนี่ยมัน
เออ
เวลาปูอ่ะมันจะอยู่ในรูไง
นี่พูดถึงคนแพ้ท้อง กินดิน
จริงๆนะคนสมัยก่อนเขา
กินดินสอพองวะ
กินได้ป่ะไม่ได้ไม่รู้
ดินสอพองก็ก็คือดิน
กินได้เหรอนั่นเขา
ดินสอพองก็คือดินนะ
คือดินแต่เขานั่นมามันเป็นมันไม่ใช่
เขาเผามา
ไม่ใช่ธรรมชาติจะกินกันไม่ได้เหรอจ๊ะ ไม่รู้เหมือนกัน
เปล่าไม่ใช่ผู้หญิงไงเคยได้ยินคนโบราณเขาบอกว่าแพ้ท้องแล้ว
ไม่น่าได้หรอก
กินดิน
ใช่
เอาดินมากิน
เคยได้ยินเหมือนกันแหละ
เคยได้ยินใช่ไหม แล้วเจ๊อ๊อดไม่ไม่แพ้ท้องมั้งเหรอสมัยสาวๆอะไม่กินดิน
ไม่เอา อยากกินทุเรียน
แล้วตอนนั้นแพ้กินอะไรอ่ะ
อยากกินทุเรียนอย่างนี้อะไรก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้
เออ กินทุเรียนกินก๋วยเตี๋ยว ก็กินเป็นคนปกตินะ
ปกติ ไม่เห็นอยากเปรี้ยวอยากอะไรกับใครเลยไม่รู้เรื่อง
อืม ไม่มีเวลาแพ้
<laughs> ทำยันคลอดอ่ะ ขาขายเนี่ย เจ็บท้อง
ไม่มีเวลาแพ้
นี่เจ็บท้องที่ตลาดเนี่ยตอนตอนนั้นอยู่ตรงนู้นนะ
อืม
แล้วไปคลอดนครปฐมมาคิดดูดิจานอึดไหม
มันไม่ไหลออกระหว่างทางก็
ไม่มีไม่มี คนไปถึงโรงพยาบาลคนแก่เขาก็ทักไอ้หนู มาเดินอย่างนี้ได้ไงเนี่ยจะคลอดแล้วนะเขาสังเกตเนี่ยเขาดูว่าอะไรน้ำมันเดินอะไรเราเขาเรียกไม่เป็นนะนะ
อืม อืม แต่ยายนี่ยังเดินอยู่
เราก็ไม่รู้จัก
เดินฉับๆอยู่
เราก็ยังเราก็ไม่รู้จักกันนะ
ก็คลอดง่ายไหมเขาบอกอย่างนั้นคนทำงาน
อ๋อ เดี๋ยวว่าง่ายเลยมันก็เจ็บหรอกคนเรานะ
คืออันนี้ยังไม่ใส่ลงไปนั้นเลยเอาใส่เป็นปากถุงไป
ยังยัง ใช่ใช่ใช่
อ่าแสดงว่าอันนี้เสร็จแล้ว
คนไม่กินก็ไม่ใส่ใช่
เสร็จยังอ๋อใครใครใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่
แต่น้อยคนที่จะไม่ชอบ
แต่ผมใส่นะชอบ
ใช่
เออหอมหอมปลาหมึกอ่ะ คือน้ำลายเลย หอมปลาหมึกหอมแล้วปรุงน้อยมากเจ๊อ๊อดปรุงน้อยมาก
แบบนี้ปรุงน้อยไม่ต้องเยอะ
แล้วก็เหมือนกับใช้ไฟอ่อนๆเลยใช่ไหมเนี่ย
น้ำมันจะใสไง
น้ำใส
แล้วคอยช้อนฟองทิ้งอะไรเงี้ยแต่พอกระดูกลวกน้ำแล้วมันก็ไม่สกปรกแล้วอะ ไม่งั้นจะมี
ผมกินยังไงป่ะ
เลือด
ผมกินเหมือนเด็กอ่ะ
ใส่ข้าว
เอาข้าวใส่ <laughs> ข้าวใส่
อร่อยอ่ะจาน
ตักซด อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
น้ำแกงอร่อยหวาน ไชเท้ามันหวานไงเวลาเขาไปต้มก๋วยเตี๋ยวเขาก็ใช้น้ำแกงใช้นี่นะ
อ่า ใช่ใช้เท้าทั้งนั้นแหละ โอเคขอบคุณเจ๊อ๊อดครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้ตักได้ยัง
ได้ สุกแล้ว เออ น้องจะไปทำไมกันนะ ไปทรมานไม่ไปหรอก
เขาเขาหนุ่มสาวอยู่เขาอยากเห็นโลก คุยกับเฮียฮะมาซื้อกับข้าวอยู่ข้างหลังเนี่ย <laughs> ลูกค้าประจำ
เออเรา เราละหนาวไม่เอา
ไปไปเลยไปกินแลนด์ กินแลนด์